ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมวัวทองวัวนำโชควัวนรกกันอีกแล้วนะครับนะก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มา เริ่มกันที่ เบน5เลยแล้วกันนะเพื่อนนะมันทางถนัด <laughs> เอาลองดูฮะ auto 10ก่อนเพื่อนมากด auto กันเลย เรียบร้อย อะไรจะขนาดนี้ปั๊บลงเร็วจริงๆฮะ <laughs> ไปกันต่อเพื่อน จะไว้ใจได้หรือเปล่าฮะลงเร็วแบบนี้ นะเปิดมาลงปุ๊บ ไปต่อไปต่อขออีก10 auto เพื่อน อีก10 auto ดูว่ามีโดดมีจ่ายมีมาหรือเปล่านะเพื่อนนะ มาแล้วหายครับแบบนี้หายแบบนี้ขอ ปรับ auto เป็น30นะเพื่อนนะอ่ะ auto 5ไม่มาไอ auto 10ไม่มาแล้วขอไป auto 30โอ้โหมีแต่คำนวณฮะ มีแต่คำนวณฮะจ่ายมาดอกเดียวดอกใหญ่แล้วหายเลยเพื่อน <laughs> น่าจะมีโอกาสแข็งหรือเปล่าเพื่อนโดดโดดเรียบร้อยโดดไปหน้าเพื่อนมา โดดเป็น5ฮะ ส้ม ติดไหม อีไปฮะเรียบร้อยไป ป๊าบติดแดงอีกแล้ว วัวทองสองแดงมันของคู่กันแหละเพื่อนโอเค รับรางวัลก้อนโตครับผมอีก500ครับโอ้โห เอามา เจอแบบนี้จ่ายแบบนี้มาแล้วเพื่อนนะจ่ายมา2ดอกแล้วนะครับนะอ่ะเราก็ต้องปรับ bet กันเพื่อน เริ่มจาก bet 10ก่อนนะครับนะไม่ต้องไป30ก่อนนะครับนะเพราะว่าทุนเรายังน้อยอ่ะไป30นี่มีโอกาสเดี้ยงนะเพื่อนนะ เกมมันเริ่มจ่ายแบบห่างๆแล้วนะเพื่อน ยังไงก็บอกว่าดูระยะเกมไม่ได้ด้วยนะครับนะ อ่ะโอเคมาไม่มาเอามาอีกหรือเปล่า โอ้โหนึกว่าจะมาเพื่อน auto 30อีกหนึ่งรอบไป เมื่อกี้10ไล่ไปเลยนะ auto 10 auto 30 bet 10นะ bet ยิ่งสูงอ่ะโอกาสยิ่งเสี่ยงอ่ะมีทั้งได้และไม่ได้นะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับนะเกมสาย Fortune สายปั่นนะครับนะถ้าเกิดว่า ดวงได้เวลาดีนะครับนะโอกาสปังก็มาแน่นอน โอกาสพังนะก็มาเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใจร้อนนะ
666
bet 10 bet 10 bet 10ไม่จ่ายเดี๋ยวขอ ไปที่ auto 10อีกหนึ่งรอบเพื่อน โดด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 โอ้โห รอบนี้ไม่พลาด อย่าพลาดสิเวน เดี๋ยวขอไป auto 50แล้วกันนะ30 10ไม่มา auto 50ลองดูเพื่อน เผื่อจะมีแววบ้าง เกมไหนไม่จ่ายก็ปรับ auto ไปเรื่อยๆเพื่อนนะ โอ้โหแข็งเพื่อน ต้นมาดีต้นมาดีปลายนี่เสียเลยนะ โดดโอ้โหไม่มาอีก โอ้โหเหลือ300กว่าแล้วเพื่อน มาสักทีเถอะเพื่อน โอ้โห20 spin แล้วเอามา auto 50ไม่เข้าอีกโอ้โห bet 10นี่ น่ากลัวแล้วฮะตอนนี้นะ สงสัยต้องกลับไป bet ต่ำอีกแล้วเพื่อน เอาวัดเอาให้หมดเอาให้หมด เรียบร้อย โอ้โหลุ้นกันกว่าจะมาเพื่อน600เอามา800 800 800เดี๋ยวกลับไปที่ auto 10อีกรอบนะไม่เป็นไร bet 10 auto 10เราต้องเวียน auto นะเพื่อน โดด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  เรียบร้อยครับมาแน่นอน เนี่ย เทคนิคนะครับนะ จ่าย auto ไหนก็ค่อยวนกลับไปฮะ นี่เทคนิคที่บางเล่นนะ แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันนะเพื่อนนะไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกรอบนะ โอเคผมขออัด30 bet 10ดีมา bet 30 auto 10พูดผิด ลองดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะ ทุนพัน bet 30ถ้ามานี่คือ work เลยนะ มานี่คือ work เลยนะเรียบร้อยฮะ น่าจะต้องจบ bet นี้ถ้าเกิดว่าลงคูณ10ดีๆนะเพื่อนนะ เอามารอบนี้เป็นไงเพื่อน ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่มาหรือเปล่าโอ้พลาดเพื่อนพลาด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 มา ส้มอีกหนึ่งรอบส้มอีกหนึ่งรอบ ไม่ได้ไปครับสวย นี่ตัวนี้ตัวนี้ถุงเงินถุงทองไปไงเรียบร้อยครับผมโอ้โห เอาแล้วมาตัวแพงซะด้วยเพื่อนเอ้ยโอ้โห เอาปังอีกแล้วเพื่อน นี่ฮะ บอกเลยว่า สู้กันนานนะใช้เวลาในการเดินนะ โอ้โห กว่าจะมานะครับผมลองเช็ค auto กันนะ auto บาง auto บาง bet นี่มันไม่เข้านะครับต้องปรับ auto ไปนะ ถึงจะเข้าฮะ6,000หยุดสิครับรออะไรล่ะครับนะ ทุนหลักร้อย กำไรหลักพันอีกแล้วเพื่อนในรอบวันนี้นะโอ้โหปังจนได้นะ หัวทอง นะที่สำคัญนะครับนะดูนะฮะดู step auto ในการเดินนะครับนะ auto ไหนไม่จ่ายปรับ bet bet ไหนไม่จ่ายปรับ auto นะครับลองดูนะฮะ เหมือนในคลิปนี้นะครับนะอาจจะมีโอกาสแบบนี้ก็ได้นะครับนะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้นะก็สวัสดีครับผมอย่าลืมลิงก์แรกใต้คอมเมนต์นะครับบ๊ายบาย